MellowPOP Ghost Club คลับหลอนตอนดึก
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆรายการ Mellow POP Ghost Club ทุกคนเลยนะครับ คลับหลอนตอนดึกนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้นธนสิทธิ์นะครับ แล้วก็แน่นอนวันนี้ศิลปินที่จะมาเล่าเรื่องราวสุดหลอนให้เราได้ฟังกันในคืนนี้ก็คือ PRIMETIME นั่นเอง ขอต้อนรับเข้าสู่ Mellow POP Ghost Club นะครับ น้องๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับแฟนๆชาว Mellow POP Ghost Club นิดนึงครับ
แบบ Ghost
แบบ Good Ghost เลย
What time
It's prime time
สวัสดีครับพวกเรา
Prime Time เราก็นึกว่าฮาโลวีนจบไปแล้วเนาะ คำถามแรกเลยก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องราวเรื่องลี้ลับกันจริงๆน้องๆเป็นคนที่เชื่อพวกเรื่องมูเรื่องดูดวงเรื่องสิ่งลี้ลับหรือเรื่องวิญญาณอะไรแบบนี้ไหม
เชื่อเชื่อนะครับ
เชื่อครับ
เชื่อ
50-50 ครับ
50-50เนาะ
ใช่
แต่ว่าแน่นอนสายอาชีพแบบเราเนาะมันก็ต้องแบบว่า
มันก็ต้องเชื่อบ้าง
นิดหนึ่ง anyway ทุกคนก็มีความเชื่อประมาณ 50% เพราะฉะนั้นเราจะมาเข้าเรื่องเลย ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอะไรที่อยากจะมาแชร์อยากจะมาเล่าให้ฟังกันบ้างไหม
เริ่มที่เรื่องเราก่อนเลยไหม
เราเรื่องเอาเรื่องเราก็ได้เพราะว่าไม่นานแล้ว
เพราะแบบไม่นานมานี้ไม่นานมานี้
ไม่นานมานี้
ก็เราอยู่ด้วยกันด้วย
ใช่ นอนที่ค่ายกัน
ใช่
นี่คือจะทั้งวงเลยเหรอ
ผมอยู่กันสองคนเนาะ
อยู่สองคนจริงจริงๆมันมีอีกสองคนด้วยแหละ แต่ว่าอีกสองคนคือ
อยู่ไกล
ไม่รู้สึกตัวอะไรเลยอะไรเงี้ยใช่
หลับไม่รู้เรื่อง
ก็คือ
เราก่อน
เริ่มเลยแล้วกัน
ครับ
คือวันนั้นเราเหมือนตอนเช้าอีกวันเราจะต้องมีงานตอนเช้า เราก็เลยไปนอนกันที่บริษัท เราจะเป็นวงเราจะประมาณนี้กันอยู่แล้ว คือถ้ามีงานอีก
งานเช้า
ใช่อีกวันหนึ่งจะไปนอน
นอนด้วยกัน
วันนั้นก็ไปนอน เหมือนปกติ แต่ช่วงเวลาน่าจะแบบ
ดึกตี 3ตี 4เนี่ย
ตีสามตีสามกว่าๆตี 4แหละ
เออตี 3
ผมนอนอยู่บนเตียงแล้วที่ก็จะมีน้องเคนแล้วก็มี
เจมส์โอม
น้องเจมส์น้องโอมนอนอยู่ สักพักมันแบบ มันเป็นเสียงเอี๊ยะแล้วคือประตูมันก็แบบเปิดเองอะ
ประตูห้องนอนนะครับแต่เราก็กดล็อกไว้แล้วแหละ
ประตูห้องนอน แล้วคือในห้อง
แต่กดล็อกไว้แล้ว
กดล็อกไว้แล้ว
ล็อก
โอ้ my
กด
ไปแล้ว
god โอเค
ล็อกไว้แล้วใช่แล้วคือมันในห้องอะมันมืดหมดเลยพอแต่ว่าข้างนอกอะเราเปิดไฟไว้
เปิดไฟหน้าห้องไว้
ดังนั้นพอมันเปิดเนี่ย มันก็จะเห็นแสงแบบวาบขึ้นมาเรื่อยๆใช
เข้ามานิดนึงเป็นรูแบบเส้นเข้า
่
เส้นเข้า
มา
ใช่
มาเส้นเข้ามา
แล้วคือผมเป็นคนเดียวที่ยังไม่นอน
คือผมมาหลับไปแล้วไม่รู้เรื่องหรอก
ทั้งที่เหลืออีกสามคนเขาหลับไปแล้ว แต่เราบอกตรงว่ากลัวมาก เพราะมันต่อหน้าเลย ก็เลย <laughs> ทูไปเคน
โชกผม เคนตื่น
เคนตื่นตื่นตื่นเคนตื่น สิ่ง
แล้ว อะไรกันเนี่ย
ปรากฏว่าเคนไม่ได้ตื่นเพราะเคนลุกไปเข้าห้องน้ำ
ที่เคนทำคือเคนตื่น แล้วเคนก็ลุกไปแล้วปิดประตู ปิดแม่งเลยปัง
มันแบบผีมาใช่ไหม
ว่าผี
ปัง ผมปิดเลยปิด
โมโห ว่า
โมโห
แรง
ผี
แต่จริงๆน่าจะโมโหผมแหละที่ปลุกเขากลางดึกอ่ะเดินลุกไปแบบเหมือนเราก็นึกว่าเอ๊ะมันตื่นจริง
ผมแบบ
ๆ หรือเปล่านะ หรือว่าอะไรนะ
ก็คือตื่นจริงๆแหละก็
แต่จริงตื่นไหม
ตื่นจริงๆก็คืออยากจะจัดการนั่นแหละไม่อยากมาทำไมเวลานี้ครับปิดแรงๆและอยากไปนอนต่อ เสร็จปุ๊บก็ปิดเสร็จปุ๊บก็กลับมานอน ผมว่าหลับต่อ แต่คนนี้ยังอยู่
ใช่ ใช่เพราะผมก็แบบจิตใจไม่ค่อยดีแล้วอันนี้เขาแบบว่าแบบเดินไปปิดประตูปั้งแล้วก็กลับมานอนต่อแล้วก็แบบ ยังไงดีวะสักพักเอาอีก แล้วล็อกด้วยเพราะว่ารอบนี้น้องเดินไปแล้วแบบมันปั้งเลยปึกแล้วล็อกเลยแต่ว่ามันก็ยังเปิดอีก อยู่ดีก็แง้มอีกเราก็เลยทีนี้ไม่รู้ว่าไงแหละ
อืม
ผมก็คุมโปงแล้วก็นอนมนแล้วก็นอนไปเลย
หลับเลยเมื่อคืนน้องเคนไม่ได้ช่วยเลย
ใช่ ก็คือใช่นี่คืออีกสองคนที่อยู่ก็คือไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วส่วน
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น
หลับไม่รู้เรื่องเลย
ใช
บ้างแต่ไม่มีใคร
่
ใช่
เปิดไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ไม่กล้า
เพราะอยู่ตรงนั้นมันมี
ในค่ายมีแค่สี่คนวันนั้น
สี่คนถ้าช่วงดึกๆมันจะ
ใช่ เราเลยไม่กล้าลุกออกไป
ใช่
ก็นั่นแหละ
ประสบการณ์
แต่ก็คือไม้เห็นแค่ว่าประตูเปิดแต่ไม่ได้เห็นอะไร
ประสบการณ์ที่
ใช
ประตู่เปิดใช่ใช่
นอกจากนั้น โอเค
อาจจะเป็นลมก็ได้
อืม
อืม
ซึ่งไม่มี
ได้รู้ที่มาของแบบสถานที่ที่เราไหมว่าแบบเมื่อก่อนมันมีอะไรมาก่อนอะไรเงี้ย
เราพยายามถามเขาเนาะว่า
เสียง
แต่ว่าไม่รู้ดีกว่า
เออแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ดีกว่า
ใช่
รู้แล้วเดี๋ยว
ใช
ไม่ก่ล้าไปนอนอีกหรือเปล่า
ใช่
ใช่ใช่
เออ
<laughs> มันจะเป็นอย่างนั้น
ใช่
ยังต้องอยู่ก็เลยแบบไม่ถามดีกว่าแกล้งไม่รู้ไว้ก่อน
แกล้งไม่รู้
แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าคนใครคนใดคนหนึ่งมีงานคนเดียวจะกล้าไปนอนไหม หรือว่าก็ไปจากบ้านแล้วกัน
ผมเคยนอนนะ ผมเคยนอน
แต่ก่อนอ่ะจะก็จะมีมานอนคนเดียวกันบ่อยครับแต่ละคนแต่ว่าตั้งแต่แบบ
เริ่มมาแชร์เรื่องกัน
ก็คือหลังจากวันนั้นอะเวลานอนผมจะเอาประตูเก้าอี้มากั้นประตูไว้คือถ้าเขาจะเปิดอะเขาเปิดไม่ออกแล้ว เก้าอี้มากั้นไว้แข็งเลย คือถ้าล็อกไว้ปุ๊บแล้วจะเปิดอีกก็คือเปิดไม่ได้ละเขาก็เลยไม่มีที่เข้าแล้ว
ก็คือเขา อ๋อโอเค
ตอนนี้ก็แบบเฮ้ยกำลัง
เออแต่เขาอยู่ข้างในนะพี่ขังไม่ให้เขาออก
เขาพี่หลับก่อนแล้ว หลับหนีก่อน
ใช่แต่หลังๆก็คือก็จะแบบว่าใครจะมานอนก็คือจะขอให้คนมานอนเป็นเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมส่วนใหญ่
ใช่
เออ
จะเป็นอย่างนั้น
แล้วหลังจากนั้นเราได้มีการแบบก่อนนอนมีการสวดมนต์หรือไหว้หรืออะไรบ้างไหมก่อนที่เราจะนอนอะไรเงี้ย
สวดครับสวดสวดสวดผมสวดผมสวด
อืม
ผมจะสวด
โอเค
ใช่
โอเคหนึ่งเรื่องอ่ะหนึ่งเรื่อง
อ่ะมีเรื่องอะไรอีกไหม
โอเค
ใครต่อไปจะใครจะเป็นคนพูดไหมฮะ อ่ะเพลงไทยไหมเพลงไทย
อ่ะอ่ะ
เอาพี่เพลงแล้วกัน
ในเรื่องนี้เขามาแรงเลยครับคนนี้
อ่ะ อันเนี้ยทุกคนเคยในวงเคยฟังแล้วแหละเคยเล่าให้ฟังไปรอบหนึ่ง โอเคเรื่องของผมนะครับตอนอันเนี้ย ตอนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณป
มันลุ้นนะลุ้น
.4 ป .5 เลยครับ แต่ว่าแบบจำฝังใจจนถึงทุกวันนี้เลย
อืม
คือมันจะมีช่วงนั้นอะช่วงประมาณป .4 ป .5 แบบผมอยู่บ้านเก่ามันจะเป็นบ้านแบบเหมือนบ้านเป็นทางสามแพร่งนิดนึงแบบอยู่ตรงทางสามแพร่งอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ นอนเตียงสองชั้น นอนปกติตอนนั้นนอนกับพี่สาว
อืม
ยังเด็กอยู่ครับยังเด็กก็นอนกับพี่สาวอะไรเงี้ย
อืม
ก็ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอะโดนผีอำบ่อยมาก
อืม
ก็คือแบบ ขยับตัวไม่ได้ตื่นมากลางดึกขยับตัวไม่ได้แบบอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นแค่นั้นมาตลอดแบบหูหลายเดือนมากแบบเป็นจนชินจนแบบเรารู้สึกว่าแบบเวลาเป็นก็แค่แบบเอออะ ขยับตัวได้แล้วบอกแล้วกันอะไร feel เนี้ยครับก็คือแบบชินไปแล้ว จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่งก็แบบตะแคงอยู่แล้วก็ผีอำเนี่ยแหละขึ้นมาปุ๊บแล้วก็คิดในใจแค่ว่าโอเครอให้มันหาย ระหว่างนั้นได้ยินเสียงแบบเคาะประตูแบบปึ้ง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 เป็นเสียงพี่สาวแบบตะโกนเข้ามาว่าเฮ้ยล็อกประตูทำไมแบบ เปิดเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็แบบเสียงแบบโมโหมากแล้วก็แบบปัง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 อะไรเงี้ยผมแบบคิดในใจเฮ้ยทำไมต้องโมโหขนาดนั้นวะเออเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะขยับตัวไม่ได้ แบบขยับตัวไม่ได้อะตอนนี้มันผีอำอยู่เดี๋ยวหันไปเปิดให้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ระหว่างนั้นเขาก็ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังพอเราหายปุ๊บเราก็แบบพลิกจะไปเปิดให้ปรากฏว่าแบบพี่นอนอยู่ข้างๆ
โอ้โห
อะไร แล้วหลังจากนั้นก็คือแบบ
ไม่แต่เรา
เรียกแม่มานอนด้วยเลย
ได้ยินเสียงเขาพูดด้วยเหรอว่าล็อกประตูทำไมอะไรอย่างเงี้ยหรอแล้วเป็นเสียงพี่กับเป็นเสียงพี่เรา
ใช่ เสียงแบบดัง ใช่
โอ้
เป็นเสียงแบบดังมากแต่เป็นเสียงพี่ผมที่แบบค่อนข้างจะโมโหมากๆแบบเหมือนตวาดแบบ หนักมากแล้วก็ทุบประตูแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเลยครับประตูห้องอ่ะแต่ว่าแบบ ตอนนั้นก็แค่คิดว่าแบบนึกว่าเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบเฮ้ยไปเผลอล็อกประตูเองหรือเปล่าแล้วเข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่แบบจริงๆแล้วแบบ พอแบบปุ๊บอ้าวนอนอยู่ข้างๆใช่
ว้าวอันนี้แจ็คพอตจริง
อันนี้แบบ อู้ที่สุดในชีวิตแหละ
ฮะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยตกใจหมดเลย
โอ
ตกใจหมด้เลยน้องโอ๊ตมีไหมที่เมืองจีน
มีซาวด้วยว่ะ
ไม่มีนะไม่เคยนะ
ก็ถือว่าเพิ่มเลเวลความน่ากลัวขึ้นมาอีกประมาณนึงนะเออมี
เรือขึ้นมาอีก
มีใคร
ใครมีอะไรแบบว่า
น่ากลัวกว่านี้ไหม
พีคกว่านี้ไหม
พี่โอมไป
เรื่องไหนดี
คนนี้เขาจะชอบเกี่ยวกับเรื่องผีอยู่แล้วด้วย
นี่ขยับไมค์ให้เลย
มีหลายเรื่องมีหลายเรื่องเลยคนนี้
หรอ
อันนี้เขาแต่งเรื่องเก่งไง
เฮ้ย แรงมาก
แรงนะ
เล่นเอาไปเลย
ฟิลคืออะไร
เอาเรื่องไหนคิดไม่ออก
เอาเรื่องที่ตอนที่ว่า เคยอะไรตอนเด็กอะไรนะ
เอาเรื่อง
ไม่ต้องให้พี่ชูคิดให้
ทำไมต้องให้คุย
แป๊บนึงนะสรุป
เข้าป่ากล้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
โอ้ยจริงเหรอ
เข้าป่ากล้วย
เรื่องนั้น
ไม่เคยเราเคย
ใช่
เรื่องนั้นเรื่องนั้นฉันเคยฟัง
ฟังไหม
เคยฟังเหมือนกัน
เขาอะไรนะป่
ป่าใช่
ด้วย
ากล้วย
ใช่ใช่
ตอนเด็กๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเล่าเลยลูก
มันก็
มาแม่มา
เอาเรื่องนี้ดีกว่าที่ทุกคนยังไม่เคยฟัง
เอาเฮ้ยเอาโอเคโอเคละไป
อ่ะเขามีในคลังเยอะ
เอาเป็นเรื่องที่แบบ ตอนแบบ
นี่
เด็กๆอะไรเงี้ยที่แบบทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันมีความจริงอยู่นะอันนี้คือไม่ค่อยน่ากลัวมากก็คือ
มันมีความจริงอยู่นะ
มี
หมายถึงว่าผี
ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยตอนเด็กๆใช่ไหมแบบว่า ในซอยหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีบ้านเพื่อนคนนึง แล้วบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านเพื่อนผมมาเลี้ยงกุมารทองอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็แบบว่า
น่ากลัวแหละ
แล้วก็ ผมก็จะชอบไปเล่นบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบ เพื่อนก็จะชอบพูดเหมือนพ่อแม่เพื่อนก็จะชอบพูดแบบว่าถ้าอยากได้อะไรอ่ะก็มาขอนะแบบมาขอน้องเขาได้นะอะไรเงี้ยเอาซื้อน้ำมาถวายหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ทีเนี้ย มันผมก็แบบชอบขอไงผมก็เลยแบบอยากได้แบบของเล่นหรืออะไรเงี้ยก็เลยแบบขอแบบเออแต่ถ้าเกิดที่บ้านกลับมาจากต่างประเทศแล้วแบบซื้อของเล่นมาฝากแบบจะเอาไปให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ วันนั้นก็ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ลืม <laughs> ลืมเอาไปให้อะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ย เหมือนเขาแบบเหมือนกับ มันก็แบบสัมผัสได้ถึงแบบความแบบ มันทุกอย่างรู้สึกว่ามันดูแบบแปลกๆไปแบบเวลาผมแบบ จะโดนทักบ่อยเช่นแบบว่า สมมติขับคือผมจะเป็นคนที่เล่นขับจักรยานคนเดียวบ่อยตอนกลางคืนอะไรเงี้ยในซอยหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็ชอบมีคนทักก็แบบว่าเอ้ยแบบใครหัวจุกมาซ้อน มาซ้อนนั่งไปกับใครอะไรเงี้ยแบบเขามาช่วยเข็นรถหรออะไรอะไรเงี้ย เออแล้วก็แบบว่า
บ่อยเราตลอดว่างั้น
ใช่ก็แบบเออเริ่มรู้สึกว่าแบบแปลกๆแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไปคุยกับ ที่บ้านเพื่อนเขาก็บอกว่าแบบเออเราไปขออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่แค่นี้อันนี้ก็แบบว่า
ก็คือตามมาตลอดเลย
เออเหมือนเขาก็จะมาเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
เพราะเราไม่เอาของไปให้เขาไง
อืม
แล้วตอนนี้แบบยังตาม
ใช่ ก็
ก็เป็นคนนี้
เอาไปถวายเรียบร้อยแล้วใช่
ก็เป็นคนนี้แทนเนาะ
นี่มาตาม่
ใช อืม
อย่างนี้นี่เอง
โหน่ากลัวนะ
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
หวาดหวาน
มีใครอีกไหม
เออ
อ่ามีใครไหม
มีใครมีเรื่องอะไรอีกไหมครับ
<coughs> ของผมไม่เคยเจอครับไม่ค่อยเจออะไรเลย
ไม่เคยเจอจัง
เคยแต่ว่า แกล้งเป็นผีไปแกล้งครูสอนเต้น เออ มีแค่นั้นเลย
ผมมีเรื่องหนึ่งตอนอยู่สมัยโรงเรียนประจำแล้วกัน
อ่า
เรียนประจำผมมันจะเป็นเตียงสองชั้นเหมือนเด็กหอเงี้ยมันจะลากยาวๆกันแบบนอนกันแบบว่า50 คนในห้องนั้น แล้วก็เวลามืดใช่ไหมก็จะแบบปิดไฟปุ๊บจะแบบว่าบรรยากาศจะมืดหมดเลยแล้วก็จะเป็นเตียงสองชั้นยาวๆไปนะครับ คือโรงเรียนประจำเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างจะแบบยากคือหมายถึงว่า เรื่องราวมันเยอะอยู่แล้วถ้าตอนกลางคืนต้องแบบพยายามเข้าน้ำให้เสร็จก่อนที่จะนอนอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอกาสมันจะแบบ มันกลัวแล้วต้องปลุกเพื่อนไปเท่านั้นเพราะว่าความผมม.2ตอนนั้นก็น่ากลัวมากใช่ไหม แล้วก็วันนั้นพอดีปวดห้องน้ำอยากเข้าห้องน้ำ แล้วแบบ <coughs> ไม่กล้าไปแต่ก็นอนไม่หลับแล้ว แล้วทุกคืนส่วนใหญ่จะคุมโปงเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่ากลัวแบบตอนเด็กอะครับม.1ต้องแยกจากที่บ้านต้องนอนเองกับแบบเพื่อนๆอย่างเงี้ย ก็เสียวมากแล้วก็นอนนอนนอน นอน มองจากใต้ผ้าห่มใช่ไหมครับ เฮ้ยทำไมเล่าเรื่องผีให้ตลกได้วะเนี่ยเก่งนะ
อ่ะต่อ
มองจากใต้ผ้าห่มใช่ไหมครับแล้วก็แบบแอบแง้มดูว่าเฮ้ยมีใครเข้าห้องน้ำบ้างไหม แล้วก็เล็งจากเรดาร์แล้วแบบเฮ้ย มีคนเดินไปแต่เข้าห้องน้ำ ผมก็ใจชื้นแล้วนึกก็มีเพื่อนวิ่งไปใช่ไหมครับ ก็เขาเปิดประตูหอปุ๊บผมก็จะแบบรีบวิ่งตามไปเพื่อเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย ผมก็ตามไปติดๆเลยระยะประมาณประตูเนี้ยเห็นละมองแต่ ผมเขาเปิดปุ๊บเขาเลี้ยวซ้ายผมวิ่งตามไปเลย
แสดงว่าเราสามารถมองเห็นได้เลยว่าห้องน้ำมันไม่ได้ไกลจาก
คือตรงนี้จะเป็นประตูใช่ไหมครับแต่เลี้ยวซ้ายแล้วลงบันไดไปเจอห้องน้ำ
ห้องนอน อ่าเพราะฉะนั้นใครออกไปเราก็จะเห็นว่ามีคนเดินออกไป
เลี้ยวซ้ายนี้ไปก็เห็นแล้วว่า ใช่เห็นคนเดินผ่านแล้วแบบกำลังเปิดประตูแง้มออก
อืม
ผมก็รีบพุ่งวิ่งเข้าไปเลยอะแบบด้วยความเร็วอะครับแล้วพอออกไปปุ๊บอะไม่มีใครเลย ผมแบบโอ้โหจะหันกลับว่ายังไงแต่ก็ปวด
หายไปเลยอะ
<laughs> ทางแล้ว ผมก็วิ่งไปฉี่ครับวิ่งไปฉี่แล้วก็กลับมาก็คือไม่มีใครตรงนั้นไม่มีใครแบบวิ่งไปหาดูว่าในห้องน้ำมีใครเข้าบ้างไหมไม่มีใครเลย ก็หล่อนกลับไปคืนนั้นก็คุมโปงนอนใช่
อืม
เคยมีเรื่องคล้ายๆพี่เคนเลย
โรงเรียนเดียวกันมั้ย
ไม่
มันเจออย่างเงี้ยเหรอ
คล้ายมากเลยไม่ตอน อันนี้เล่าอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมอะแต่ว่าแบบ
ได้
ได้เล่าเลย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 
สั้นๆสั้นๆมันคล้ายกับพี่เคนคือแบบตอนนั้นผมไปรอดอเรียนรอดอ
เราน่ากลัว
เรียนรอดอแบบเขาชนไก่ใช่ครับเขาชนไก่ตอนนั้น
เขาชนไก่เหรอ
หรือเปล่า
รอบปี 3แล้วรอดอปี3แล้วก็คือจะจบ ไป5 วัน แล้วผมอะโดนเป็นเขาเรียกอะไรนะเวรเป็นเวรกะกลางคืนอ่ะใช่เฝ้ากลางคืนอ่ะที่ไม่ได้นอนอ่ะแล้วก็เฝ้ากับเพื่อนสนิทโชคดีมากเพราะแบบปกติเขาจะสุ่มอาจจะไปอยู่กับโรงเรียนอื่นก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบว่าผมได้เฝ้าคู่กับเพื่อนสนิทพอดีแล้วตอนนั้นก็เลยแบบ
ที่ต้องเฝ้าตอนดึก ตีสามตีสี่อ่ะ
อ่ะอยู่ด้วยกันมาจนถึงแบบตอนนั้นน่าจะแบบเกือบเช้าแล้วครับตี 4จะตี 5แล้วอะแล้วก็แบบ จะเข้าห้องน้ำก็เลยแบบสนิทกันอยู่แล้วก็เลยโอเค เราหนีไปเข้าห้องน้ำกันทั้งคู่เลยแล้วกันปกติมันจะต้องผลัดกันไปแต่พวกผมมากลัวกันทั้งคู่ก็เลยโอเคหนีไปเข้าห้องน้ำกันทั้งคู่เลยละกันอะไรเงี้ยก็แบบ ไปเพื่อนน่ะเดินไปก่อนผมแบบแวะไปหยิบของที่เต็นท์อะไรเงี้ยเดินตามไปปุ๊บผมก็เห็นเพื่อนผมคือห้องน้ำมันจะมีห้องน้ำสองฝั่งเป็นแบบซ้ายขวาอย่างเงี้ยผมก็เห็นเพื่อนผมอะจากไกลๆนะแบบเดินตามไปอะก็แบบเลี้ยวเข้าห้องน้ำฝั่งซ้ายไป ผมก็โอเคก็เดินตามเข้าไปอะไรเงี้ย ก็เข้าห้องน้ำเลยเสร็จผมก็ออกมารอข้างหน้าเพราะผมอะแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเข้าไปแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย จนออกมาก็แบบยืนรออยู่แบบนานมากแบบเป็น10 นาทีจนผมแบบโทรหามันเน็ตก็ไม่ค่อยมีสัญญาณอะไรเงี้ยโทรหาสรุป มันบอกว่า มันอยู่ รออยู่ตรงนู้นแบบ
นานแล้ว
ว่าไม่มันยังไม่ได้ไปมันบอกว่า มันเห็นว่าผมไปหยิบของที่เต็นท์มันก็เลยรอก่อนจะเดินมาพร้อมกันเพราะมันกลัว แต่ผมมาเห็นมันเดินเข้าห้องน้ำไปแล้ว
แต่คือไม่ใช่เพื่อน
ใช่แต่ตอนนั้นคือแบบไม่มีใครแล้วแบบหมายถึงว่ามันเงียบสงบมากแบบมันไม่ใช่ว่าแบบ
คือไม่มีใครตื่นมาอยู่แล้วเวลาเขาชนไก่อย่างเงี้ย
ใช่มันไม่มีใครตื่นเลยใช่แล้วแบบเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วแบบจำไม่ผิดคนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครเลยรออยู่หน้าห้องน้ำ10 นาที
พี่เองวันนั้นแหละ
เรียนโรงเรียนเดียวกันไหมเนี่ย
เอาไปแล้ว
ที่เดียวกันไหม
น่ากลัวนะแล้ววิ่งไปเข้าน้ำอยู่คนเดียว
เดินตามไปเข้าห้องน้ำเหมือนกันแต่ไม่เห็นใครเลยว่าเอ้า ไปหาใครวะเนี่ย
เออ
เอออะไร feel นั้นคล้ายๆกันเลยครับ
เขาจะมาทักทายอาจจะมาทักทาย นะ
อืม
โอเคอ่ะมีใครมีเรื่องอะไรอีกไหมครับไม่มีแล้วเนาะ
โอมีไหม
ไม่มีเลยครับ
โอเค
ผมแบบเป็นคนที่แบบว่า
เยอะแยะ
ไม่รู้อะด้วยความที่ผมแบบว่าไม่ค่อยแบบว่า เจออะไรพวกนี้
อืม
ก็เลย
ไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้
ใช่
มีประสบการณ์
อืม
โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเหลืออีก5 นาที
อีก5 นาที
มา
ไอ้ topic แล้วกัน
แต่ ว่าผมเคยแบบนอนค่ายอ่ะปกติตั้งแต่แบบเด็กๆเลยไม่เคยแบบว่า
อ๋อที่เรา
มีอาการแบบว่าเหมือนโดนผีอำเนี่ยครับแต่ตั้งแต่นอนค่ายมีวันหนึ่งโดนครั้งแรกเลยนอนตอนกลางวันด้วย หลับอยู่แล้วแบบเฮ้ย โดนผีอำครั้งแรกแล้วโดนแล้วอันนี้แล้วแบบขยับตัวไม่ได้แล้วแบบพยายามจะพูดอ้าปากก็ไม่ได้ มันเป็นอย่างเงี้ย
มันติด นะมันติดเนาะ
ใช่
ใช่
แล้วแบบได้ยินเสียงเหมือนแบบ <coughs> เสียงพี่ชูอยู่ข้างล่างห้องซ้อมข้างบนจะเป็นห้องนอนครับแล้วข้างล่างจะเป็นห้องซ้อมแล้วแบบได้ยินเสียงเหมือนพี่ชูคุยอะไรไม่รู้คือจะตะโกนให้พี่ชูขึ้นมาช่วยอะ
แต่เสียงไม่ออก
เสียงไม่ออก
เสียงเป็นไงนะเสียงแล้วไม่ออกเป็นไงนะ
มันอ้าปากไม่ได้พยายามเปล่งเสียงอะแล้วแบบ มัน พอแบบลุกขึ้นได้ก็แบบลงไปดูเอ้าพี่ชูยังมาไม่ถึงยังไม่มีใครมาถึง
ไม่มีคนมา
แต่ว่าได้ยินเสียงพี่ชู
สำนักเดียวกัน
คล้ายๆกัน
มาด้วยกัน
ไม่เพราะว่าวันนั้นอะเสร็จแล้วอะเจมส์ก็มาถามผมเหมือนกันว่าพี่ผมแบบโดนผีอำครั้งแรกแบบจำได้ว่าพี่เคยเล่าอะไรเกี่ยวกับผีอำอะไรอย่างเงี้ยเขาถามว่าพี่เป็นอย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย คล้ายๆกันเลย
แต่ผมแบบว่าไม่เชื่อว่าเป็นผีอำอะไรเงี้ยครับคิดว่าแบบน่าจะพักผ่อนไม่เพียงพอแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ครับไม่ได้ลบหลู่
อืม
ตามคิดอีกมุมมอง
ใช่พยายามคิดแง่บวก เข้าข้างตัวเองว่าไม่ใช่หรอก ใช่ พี่โอมีอีกไหม
มี
อ่ะ
เรื่องนี้มา
อ่ะ
เรื่องท้าย
ขอเด็ดๆขอแบบว่า
ไม่เด็ดอันนี้เป็น
ลุกเลย
อันนี้เป็นเรื่อง feel
ลุกเลยไหม
เอาเป็นคนลุก
ความเชื่อความเอาเป็นความเชื่อแบบความเชื่อของแบบชาวพุทธแล้วกันอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็คือแบบว่า ช่วง สวัสดีครับพี่แจ๊ค สวัสดีครับ คือก็คือวันนี้นะผมจะมาเล่าเรื่อง ที่ไม่น่ากลัวแต่ว่าเป็น feel แบบรู้สึกว่าเอ๊ะแบบว่ามันตรงกันอะไรเงี้ยก็คือ คุณเขาเรียกว่าคุณยายของแบบพี่ห่างๆของผมเนี่ยอะไรเงี้ยพี่แบบญาติห่างๆอะไรเงี้ยคุณยายอะไรเงี้ย
คุณยายเขา
คุณยาย
ผมรู้จัก
ก็คือเขาจะเป็นคนชอบนั่งสมาธิอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นคนแบบ สายบุญมากเพราะเหมือนเขาแบบเหมือนเคยแบบ เกือบตายแล้วแต่ว่าแบบเหมือนกลับมาได้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเป็นคนที่ถือศีลแบบทำบุญอะไรอย่างงี้มากอะไรเงี้ยแล้ว
วิปัสสนาอะไรเงี้ยหรอ
จะหยุดเต้น
ใช่อะไรทำนองนั้นใช่แล้วแบบว่าช่วงแบบผมอยู่ประถมแบบป .6 เนี้ยผมต้องอ่านหนังสือสอบเข้าม.1 ก็เลยต้องไปอยู่ที่แบบ บ้านเดียวกับเขาอะไรเงี้ยครับเขาก็จะจับผมนั่งสมาธิอะไรเงี้ยแบบนั่งสมาธิอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เล่าว่าเออเนี่ยเหมือนกับเมื่ออาทิตย์ก่อนหรือ2อาทิตย์ก่อนอะไรเงี้ยเขาเล่าว่าเขาอะหลับไปแล้วทีเนี้ย เขาก็แบบว่าตื่นขึ้นมาใช่ไหม แบบก็มีเป็นคนแบบว่า เป็นเหมือนกับ มารับไปอะไรเงี้ยครับผมแบบมา
ยมทูต
ใช่เหมือนใครเป็นคนสองคนมารับไปอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็พาไปที่โล่งๆแบบกว้างๆแล้วก็เป็นแบบเหมือนแม่น้ำมาใหญ่แบบมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็มีเรือมารับอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็พาคุณยายขึ้นเรือไป เหมือนเขาจะพาไปไหนสักที่นึงอะไรเงี้ยครับแล้วบนเรือนั้นนะก็จะมีแบบ คนที่แบบเหมือน คอยขานชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคนที่นั่งในเรือแบบคุณยายก็เห็นคนนั่งในเรือแบบนั่งหน้าเศร้ามากเลยนะนั่งแบบ นั่งหน้าแบบนิ่งๆตึงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ค่อยๆแบบขานชื่อทีละคนทีละคนอะไรเงี้ย แล้วแบบว่า พอเขาขานชื่ออย่างเงี้ยพอจะมันหมดแล้วอ่ะ มันไม่มีชื่อคุณยายผมเว้ย <laughs> คุณยายบอกอย่างงี้
ไม่ถึงเวลา
คุณยายก็เลยงงว่าอ้าวแล้วมันยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยคุณยายเขาก็เลย เหมือนเขาก็บอกว่า เหมือนเขาก็เลยพาคุณยายมาส่งที่เดิมอะไรเงี้ยเหมือนนั่งเรือออกไปแล้วแต่ว่ากลับมาส่งที่เดิมอะไรเงี้ยแล้วคุณยายก็ บอกว่าก็ได้กลับมันก็ตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยอันนี้คือฝันอะไรเงี้ยแล้วแบบเดือนหนึ่งก็เสียเลย
อืม
เออใช่
หรอ
ใช่
มันยังไม่ถึงเวลาตอนนั้นแหละ
ผมไม่รู้เหมือนกันใช่
แต่ว่ามันใกล้แล้ว
ผมไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็นั่งฟังแล้วผมก็ตอนนั้นเด็กมากอะไรเงี้ย
เออ
อาจจะติดบั๊ก
ใช่
เกลียด
อืม
เกลียดอ่ะ
ก็น่ากลัวนะเรื่องนี้ถือว่าแบบฟังแล้วแบบความลี้ลับเนาะ
มันแบบแปลกๆอะไรเงี้ย
ก็เกิดขึ้นได้
ลึกลับลึกลับคนหนึ่งคนเล่าลึกลับ
อยาก
ไม่คนที่พายายไปลึกลับกว่าว่าทำไมแบบ
ทำไม
คนหรือเปล่า
ไม่ได้จดชื่อไป
พี่ชูมีไหมเรื่องเล่า
ที่รายการ
ขำอย่างเดียวแล้วเขาไม่ไหวแล้วเนี่ย
เรื่องมูอ่ะเรื่องมูพี่อ่ะ
ไม่มี
สายมูไม่มีเหรอ
เออแล้วมีเคยไปมูอะไรแล้วแบบได้จริงๆไหมแบบที่ขออะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่ามันได้จริง
ผม
ขออะไรอ่ะไอ้ครับโอเค
ผม
เออแบบมูอะไรแล้วแบบเฮ้ยแบบได้ว่ะขอแล้วแบบเฮ้ยได้
มันจะมีแบบวอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์โทรศัพท์
โทรศัพท์
คือตอนแรกอะผม
พี่ก็ใช้อยู่เหมือนกัน
ผมก็ไม่เชื่อเรื่องวอลเปเปอร์นะ แต่ว่าพอแบบไปศึกษามาเหมือนเขาบอกว่าการที่เราเห็นมันทุกวันหรือเห็นตัวเลขเห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมไปแบบเป็นมูวอลเปเปอร์แบบเกี่ยวกับการงานอะไรเงี้ยช่วงหนึ่งก่อนที่จะเดบิวต์อะไรเงี้ย
ปังเลย
การงานผมเนี่ยโอ้โหทำงานทุกวันแบบจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับทำถ่ายงานทุกวันแบบอยู่ดีมันก็เข้ามาเยอะมากทุกวันแบบติดๆกันอะไรเงี้ย
แล้วพอเดบิวต์อะ
ตอนนี้เอาวอลเปเปอร์ออกใช่ไหม
ตอนนี้เอาเวเปอร์ออกแน่
ไม่คือณตอนนั้นใช่ไหมครับ ผมอะต้องแบบลงใน IG Story ว่า ขอเปลี่ยนวอลเปเปอร์ออกคือผมต้องนั่งลบวอลเปเปอร์ทิ้งอะเพราะว่าแบบไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้กลับมา wallpaper เดิมแล้วครับ
อยากเหนื่อยอยากเหนื่อย
ไอ้ก็ตลกแล้ว
แล้ววอลเปเปอร์เก่า
ชอบชอบชอบ
มันเห็นผลเมื่อเห็นผลทันทีเลยไหมอาจจะพอเราเปลี่ยน
มันค่อยๆมาเรื่อย
ใช้เวลาแบบอะไรยังไงบ้าง
มันก็
ก็ค่อยๆมาเรื่อยๆแต่ได้ว่า busy มากตอนหนึ่งอาทิตย์คือต้องถ่ายงานทุกวันเลย
ใช่ผมลบทิ้งตอนนี้ผมสมัครอันใหม่เอาอันเดิม
ก็คือ
ใช่ไม่ไหวแล้ว
ก่อนจะเดบิวต์ก็คือใช้วอลเปเปอร์นั้น พอเดบิวต์เสร็จไม่ใช้
ไม่ใช้
ทีนี้ต้องกลับไปใช้อีกแล้ว อย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้PRIMETIME สื่ออะไรเนี่ยวอลเปเปอร์6แผ่นเนี่ยยังไม่รู้จะพอไหมเลยตอนนี้ ต้องแบ่งกันใช้ใช่
ต้องแบ่งให้ CEO แล้ว
ไม่ทุกคนต้องใช้นะ มันจะได้แบบมีพลังแบบ
พลัง
รวมพลังกันไงเออ
พลังดวงจันทร์
เฮ้ยอันนี้ก็
อันนี้จริงจังนะเนี่ยพี่อยู่ขำ
นี่ก็บินออกกันนี่ ว่าแล้วช่วงนี้เดือนนี้เหลือ16วันเดียวตอนนี้
เป็นจะได้รวมพลังกัน
เออพี่โอมเดี๋ยวฝากส่งพิกัดด้วยนะ
เออเพื่อปีใหม่เนี่ยเราจะได้มี
ตอนนี้กำลังมา
มีความรักการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็น เรื่องมหาเสน่ห์มากแบบเสน่ห์กันเกินช่วงนี้
ฝากผลงาน
ครับ
ฝากผลงานได้เลยค่ะ
ฝากผลงาน
โอเค ขอบคุณมากวันนี้ที่มาแชร์เรื่องราวลี้ลับนะครับยังไงฝากผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันหน่อย
ขอบคุณครับ
ครับผมก็เพลงของพวกเรานะครับผมไม่ใช่แค่โฆษณาหรือ
น้องโอบเรื่องเพลงอะไร
hard sell นะครับเพิ่งปล่อยไปสดๆร้อนๆนะครับถ้าเต้นก็ง่ายนะครับ
อาเซล
challenge เล่นง่ายๆเลยก็ฝากทุกคนเข้าไปฟังไปดู MV แล้วก็เต้น challenge กันใน TikTok ได้นะครับ
ครับ
เย้โอเควันนี้ขอบคุณน้องๆ
ครับ
PRIMETIME มากๆเลยนะครับไว้มีโอกาสหน้ามาเล่าให้ฟังกันอีกนะ
ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับมากรายการด้วยความ
ขอบคุณมากคร
ครับ
สีสันกันใหัม่
บ
ผมครับ
ขอบคุณครับ